ความผิดพลาดไม่ใช่คำตัดสินของชีวิต แต่มันเป็นเพียงบทหนึ่งของเรื่องราว ที่เรามีสิทธิ์จะวางปากกาและเริ่มเขียนบทใหม่อีกครั้ง เตยกับท็อปเป็นคู่รักวัยรุ่น และพวกเขาก็คบหาดูใจกันมาเป็นเวลาเกือบ สอง ปีแล้ว เตยเขาเจอกับท็อปและเป็นรักแรกของเธอเธอจึงคิดว่าท็อปนี่แหละคือคู่ชีวิตของเธอ
เธอ
เตยกับท็อปมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดทุกครั้งที่หลังเลิกเรียน หรือในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ผ่านสายตาของครอบครัวทั้งสองฝ่าย และสายตาของชาวบ้านในหมู่บ้าน แม่ของเตยเองก็พยายามเตือนลูกสาว เองเป็นสาวเป็นแซ่ไปกับผู้ชายแบบนั้นมันไม่ดีนะ ตั้งใจเรียนให้จบเถอะลูก อนาคตของแกยังต้องไปเจออะไรอีกเยอะ เชื่อแม่เถอะนะ
เฮ้ยแม่ก็
แม้ว่าแม่จะเตือนเท่าไหร่ แต่เตยก็ไม่ได้รู้ซึ้งถึงความหวังดีของแม่เลยพวกเขาก็ยังแอบมาหากันมาวันหนึ่งประจำเดือนของฉันขาดสองเดือนแล้วนะ
เพราะ จน ท็อป
อะไรนะ นี่เธอไม่ได้ป้องกันเหรอ ฉันแค่ลืมกินยาแค่วันเดียวเองอะ
โอ้ย
จะบ้าตายและสิ่งที่แม่เตือนมาตลอดมันก็เป็นความจริงเมื่อ
และ
เมื่อเตยเธอพลาดท้องความไร้เดียงสา
ด้วย
พวกเขาจึงพากันไปตรวจที่โรงพยาบาล และผลก็ปรากฏว่าเตยท้องจริงๆหลังจากกลับจากหาหมอเตยก็เอาแต่ร้องไห้ต่างจากท็อปที่มีสีหน้าเคร่งเครียดท็อปมันได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่
หลัง ต่าง และ แม่ครับ
แฟนผมท้องว่าไงนะ
เกล
แฟนผมท้องได้สองเดือนแล้วครับไม่เป็นไรลูก
ครับ
แม่จะให้แกไปอยู่กับพี่ชายแกที่กรุงเทพ และแม่ของท็อปก็ตัดสินใจให้ลูกชายตัวออกห่างจากเตยโดยที่ให้ไปอยู่กับพี่ชายที่กรุงเทพเมื่อเตยเธอทราบข่าว
ตี เมื่อ
เธอก็ได้วิ่งมาหาแต่รถตู้ก็ได้วิ่งออกไปแล้วเตยก็เอาแต่ร้องไห้และวิ่งตามรถตู้ไป
ท็อป เตย แม่ท็อปมันไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเตย ถึงไอ้ท็อปมันจะไม่รับผิดชอบลูกของเอง แต่แม่ก็จะอยู่เคียงข้างเอง หลานคนเดียวแม่เลี้ยงได้
แม่คะเตย